สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนัก วันนี้วันอาทิตย์ที่สามสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป สองคู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับรอบขุนเสือรอบแปดคนสุดท้ายนะครับ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่แรกนั้นก็จะเป็น ก้องสนั่นสอเทียนโพพบกับทางด้านแสงตะวันสพงษ์อมร คู่ที่สองก็จะเป็นอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์พบกับทางด้านแคมรูนสิทธิ์ลมหนาว คู่ที่สามคู่รองเวกรายการนะครับเป็กปตททองทวี วันนี้พบกับคู่ปรับเก่านะครับหลังจากทั้งคู่เคยเสมอกันมา ดาวินซี่ลักกี้บันถึงหรือเจ้าน้องแชมป์สนานปีกไม้ และคู่เอกรายการวันนี้เป็นการพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากคู่นี้เคยผลัดแพ้พัชนะกันมา เพชรสมานสอสมานการเม้นพบกับท่านคมเพชร สิทธิ์สารวัตรเสือพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะก้องสนั่นเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ แสงตะวันมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง อนันตชัยมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก แคมรูนมา หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่าพิกัด เป็กมา หนึ่งร้อยสิบสี่ ดาวินซี่มา หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์เท่าพิกัด เพชรสมานมา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์และก็คมเพชร สิทธิ์สารวัตรเสือมา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เท่าเท่าพิกัดนะครับนี่คือคู่มวยและน้ำหนักเมื่อเช้า แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอด พี เค สองสี่ หลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูล เพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถาม ผมได้ตลอดเวลานะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้ราคาเรทเปิดมาก่อนมันชก ช่องสามช่องเจ็ดสี เปิดมาก่อนมันชกสองวันสามวันนะครับแล้วก็ศึกมวยวันนี่เปิดมาก่อนมันชกเป็นอาทิตย์ ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้นะครับนำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทก่อนมวยขึ้นชกเรทไหลต่อไหลรองไปทางไหน เราจะรู้เราจะด้วยตัวเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ แอด พี เค สองสี่ ที่เราจบครบทุกความมันการันตี เรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับที่นี่ร้อยละบาท สองร้อยละบาทเปิดให้เราดอกตัวบางทุนใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกัน ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นก้องสนั่นสอเทียนโพแข็งแกร่งหนักแรง ซ้อมสอเดชพันธ์ส่วนแสงตะวันในประเภทเขาในเหนียวหนึบ กระดูกจะยังไม่แก่เท่าไหร่คู่นี้เรทเปิดมาใหม่ๆใครต่อรองไหลไปเสมอทางด้านแสงตะวันโอ้โหน่าลงทุนรองมากครับผมชอบไปที่ก้องสนั่นสอเทียนโพแข็งแกร่งแข็งแรง หน้าเสือท่าน ท่านรองเชษนะครับน่าติดตาม คู่แรกนั้นรองไปที่ก้องสนั่นสอเทียนโพนะครับซ้อมสอเดชพันธ์คู่ที่สองครับอนันตชัย คู่นี้เบียดพลิกไปพลิกมาตลอด แคมรูนก็ประเภทนอกได้ในดีชอบเร่งยกสี่ วันนี้เป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามครับผมชอบไปที่แคมรูนสิลมหนาวน่าจะย้ำแค้นอีกครั้ง มาดูคู่รองคู่เอกรายการครับเป็กปตททางปตททางทวี ขุนเข่าแข็งแกร่งจากเมืองยโสธรนะครับซ้อมอยู่ที่เสลภูมิร้อยเอ็ด ตัวนี้เข่าหนักแรง เมื่อกี้ก็ชิงแชมป์แต่ว่าอกหักไปเจอกับทางด้านดาวินซี่หรือเจ้าน้องแชมป์น้องแชมป์เนี่ยอาวุธหลากหลายรวดเร็วกระดูกดีร่างกายเริ่มกลับมาเข้าที่ซ้อมทีมงานผู้จัด วันนี้ต้นต้นนี่กินดาวินซี่ยากแน่ รองไปที่ดาวินซี่และกีบันถึงหรือเจ้าน้องแชมป์ราคาพลิกมาเป็นต่อก็ตัวบางทุนเอานะครับแพ้ชนะก็จะได้ตังค์และมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย ความเก่าเอาอยู่ครับมาดูคู่เอกรายการวันนี้เพชรสมานสอสมานกาเมนประเภทนอกในแข็งแกร่งนอกในเหนียวหนึบ หนักแรงทุกลูกเจอคมเพชรคมเพชรในประเภทแรกแรกเรียกพี่เช่นเดียวกัน คุณที่ผัดแพ้พัชนะกันมาเรทเปิดมาทางด้าน เพชรสมานเป็นต่อโหน่าลงทุนรองมากครับมวยคู่นี้พลิกไปพลิกมาสูง พลิกมาก็ออกตัวบางทุนเอานะครับผมชอบไปที่คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับ คู่แรกนั้นชอบไปที่ก้องสนั่นสอเทียนโพคู่ที่สองชอบไปที่แคมรูนศิลลมหนาว คู่ที่สามเข้าไปที่ดายุนซี่แล้วก็ออกตัวบางทุนเอาส่วนคู่เอกรายการวันนี้ชอบไปที่คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับขอบคุณสำหรับคำใจที่มีผมมาโดยตลอดพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ